ขี้หู
เอ้ยกินเลยกินเลย
กินเลยกินเลยกินเลย
กินเลย
นี่กินเลยเหรอ
เป็นไงคะ
มันจับกินนิดนึงอ่ะ
เอาไปอันเดียวนะเอาไปอันเดียวนะ
มันเป็นไงเป็นไงลูกมันเป็นไงคะ
มันจะขมๆใช่ไหม
มองของผมนะให้เราได้กินรสว่า
นี่รสอะไรอ่ะ
เฮ้ยรสดีรสดีรสดีเอาเลย
ขี้หูเหรอ เย้
หยุดนอนหยุดนอน
โอเค
มันไม่หยุด รสอะไรอ่ะ
อันที่คล้ายๆเมื่อกี้ นี่ไง
ไม่
เอ๊ะ
รสอะไรอ่ะ
ให้ทายรสอะไร
ไอเดือน กินเลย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 ไอเดือนเป็นโปรตีนกินได้ลูก
กินเลย กินเลย เขาไม่น่าทำอะไรเลย กินจริงเหรอ เอาเข้าปากไปเลย
มันเป็นไงครับเป็นไงครับเจ๊บอกหน่อยค่ะ
น้องโอ้ก็แบบแล้วไม่อยาก
อย่ามาเพื่อนกินปากให้เรานะ
<laughs> อ่ะกินน้ำค่ะลูกรักกินน้ำเลยค่ะ
เด็กก็สุดท้ายค่ะเราหลับตาเราหยิบมากิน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 พร้อมแล้วค่ะ
ไม่ใช่กดท้าย
1
หนึ่ง
2
สอง
3
สาม
4
สี่
5
ห้า
6
หก
7
เจ็ด
เปิดตาได้
ของนี้นะอ้วก3 เม็ดขี้หู1 เม็ดมะนาวกล้วยแล้วก็ไอ้รสอร่อย3 อันรสแหวะ4 อันส่วนของเฮโร่รสแหวะหมดเลยอันนี้อันเดียวอันนี้อันเดียวที่ดี
เป้ายิงฉุบ ทีหนึ่งใครแพ้ หยิบกิน1 เม็ดโดยเลือกเม็ดอะไรก็ได้
เย้
จะเก็บรสดีไว้ทีหลังหรือกินก่อนก็ได้ปากกระเป๋ายิงฉุบ เด็กจิ๋วหยิบเลยค่ะเอาแล้วนะคะ เอาดีก่อนหรือเอาแย่ก่อนคะ
แต่ไงก็ต้องกินหมดใช่ไหม
ใช่
ใช่ใช่
เอาอันนี้ก่อนนะ
อะไรคะอะไรคะ
เดี๋ยวอันแย่จะเลวร้ายนะพี่
นี่อะไรคะ
มะนาวจะดี
กินไปเลยกินไปเลย
แล้วเพิ่งจะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยเหรอ
อะไรเดี๋ยวมันจะเขียนรถที่นี่ไว้เวลากินอันแรกก็
เก็บไปครึ่งนึงอ่ะชุบ
ชอบ อีกแล้ว
รสนี่
รสอะไรคะ
รสดี
นี่กินแต่รสดีๆใช่ไหม
<laughs> อ่ะ
อร่อยเก็บไว้กิน
ส่วนอันนี้ให้เราขอแบ่งอีกครึ่งนึงนะให้เราอยากลองกินกัน
อ่ะฟังชุบเอง
เอายิงชุบ เอายิงชุบ
เด็กจิ๋วอีกแล้วก็
มาแบ่งเฮโร่ด้วยนะเฮโร่ของเฮโร่เอา
นี่รสอะไรอีกแล้วอ่ะ
รสกล้วยแบ่งเฮโร่ด้วย นี่มาแบ่งเป็นคน
ยิง
ชุบ
ใคร
เด็กจิ๋วสิคะ ได้รสแย่ยังคะ นี่รสอะไรคะเด็กจิ๋วบอกหน่อยค่ะ
ขี้หูมั้ง
พี่อู๋เคยกินแล้วนี่
มันไม่เอาใช้ขนาดนี้ชุบ
ไม่ได้จิ๋วแพ้ตลอดเลยคะ
รู้ไหมว่าเนี่ย เฮโรมีหลักจิตวิทยา
อะไรคะ
เฮโรถามแล้วน้องพิมพ์นะ อัตราของพี่คือกระดาษกรรไกรค้อนกระดาษกรรไกรค้อน
เป็นรูปเหรอ
เป็นรูปเป็นรูปว่าอ้วกอ้วกอ้วก
กินเลย กินน้ำเลยลูกรักกินน้ำเลยค่ะ
อีมา มากินนะ มาตามเลยวันนี้พุดดิ้งช็อกโกแลตไป
อ่ะที่หนูเก็บไว้กินเลยเก็บไว้กินเลย
อันนี้รสอะไรนะ
เดี๋ยวสามอันนี่จะอีกสองอันนี่ดิ
มะนาวมะนาว
อันนั้นรสมะนาว
เนี่ย รสออกบอก
โอเคค่ะพอค่ะเด็กจิ๋ว เหลือแต่รสโอเวอร์ของหนู2 เม็ดใช่ไหมคะต่อไปเฮโร่กินรวดเลยครับ
มาพริกไทยดำนะ
พี่เทนทำไม่เลวร้ายหรอกเจโรเนาะ
เหรอมันจะแบบเหม็นๆป่ะ
เป็นไง
กิน เย้
เดี๋ยวอยากชิมไหม อ่ะต่อไปรสอะไรเจโร
ไข่เน่า
ไข่เน่า
กินจริงเหรอ
ไข่เน่าน่าจะเลวร้ายมากอ่ะเจโรขอให้โชคดี เป็นไงอ่ะ แบบมากใช่ไหมไข่เน่าบอกแล้วบอกแล้วบอกแล้ว <laughs>
น้ำตาจะไหล
จะเราไม่ตอบไปเลยค่ะ
อ้วกมาอ้วก
เป็นไง
เป็นไงคะตอนนี้ อ่ะเฮโลเหลือไส้เดือนสุดท้ายค่ะ
แล้วก็อันนี้ยังไม่ได้กินอันนี้รสหวาน กินนะ กินจริงเหรอ
ไม่เฮโลกินนี่กินนี่ปุ๊บกัดไปนิดนึงแล้วถ้าเกิดเวกก็เอานี้ตามเลย
เติมมาฮะ
จ่อไว้ให้ กัดจริงๆกัดจริงๆเอาไปตามไป กิน
เย่หมดแล้
ดื่มน้ำดื่มน้ำดื่มน้ำ
ว สัมภาษณ์หน่อยครับรสอะไรแย่ที่สุดฮะเด็กจิ๋วรสอะไรแย่สุดลูก
อ้วก
ไม่เจโรอ่ะ
ไข่เน่า
เหรอ อะไรอร่อยสุดคะ
แตงโมอันนี้ปิดได้กินด้วยกันเลยค่ะปิดคลิปสุดท้ายค่ะ
คุณพี่กินได้เหรอ มันเป็นหนึ่ง
เจโรรสอะไรอร่อยสุดเจโร
หืม เออเหรอฟุตตี้ฟุตตี้มั้ง
บ๊ายบายลาไปนะคะท่านผู้ชมอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์บ๊ายบาย
อืม